ฉะนั้นในวันนี้เรา จะเริ่ม เจริญสมาธิภาวนา ด้วยการ ฝึกให้ สติ เรา อยู่ใน ปัจจุบัน ที่ในเงื่อนไขเบื้องต้น ก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอก นี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยคือข้างนอก เงียบเสียงก็มี ไม่มาก เสียงนกเสียงธรรมชาติ ก็เป็นเสียงที่ไม่รบกวนจิตใจทั้งที่เสียงธรรมชาติมันก็เป็นศูนย์หนึ่งของความสงบมากกว่าจะเป็นสิ่ง ที่ก่อกวนความสงบ อากาศก็ไม่ร้อน ก็ไม่หนาวกำลังดี นี้ ส่วนร่างกายเหล่านั้น ต้องการให้อยู่ใน อิริยาบถที่เอื้อที่สุด ต่อการเจริญสติ นั่นก็ ขอให้ นั่ง ขัดสมาธิก่อนสำหรับผู้ที่ นั่งขัดสมาธิไม่สะดวกเพราะโรคประจำตัวอย่างน้อยก็ขอให้ นั่งตัวตรงไม่ไม่พิงสิ่งใด เมื่อเราต้องการจะวางความกังวล เรื่องร่างกาย พอให้ ก็อย่าไปสนใจไปติดใจ เรื่องสังขารร่างกาย ว่าเราทุกคน คงมี โรคประจำตัวอยู่บ้างชีวิตเราไม่สมบูรณ์ ชีวิตเราสมบูรณ์ไม่ได้ แต่ อย่างน้อยเรา จะ สอนใจตัวเองให้เป็นเพื่อนกับร่างกาย ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันไม่ต้องไปหลงไหลกับมันก็รู้ว่าเป็นธรรมชาติฉะนั้นเอง แต่ในการนั่งสมาธิ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือหนึ่งนั่งตัวตรง เพราะว่า ถ้าไม่ตรงแล้วจะง่วงง่าย นั้นเพื่อป้องกันความง่วง และเพื่อให้ร่างกาย อยู่ในสภาพที่เรียกว่าปกตินี่ เรานั่งขัดสมาธิ ร่างกายมีฐานสามเหลี่ยม เมื่อตัวตรงแล้ว ร่างกายนิ่งแล้ว ความรู้สึก ว่าเป็น เป็นตัวของตัวเป็นที่พึ่งของตน จะเริ่มปรากฏอยู่ ทีนี้ คนเราปัจจุบัน จะให้ความสำคัญกับกายมาก แต่ไม่ค่อยจะรู้จักกาย เท่าที่ควร ที่ว่ารู้จักกายนั้นหมายถึงว่ากายที่เป็นประสบการณ์ตรง ไม่ใช่ กายในความ คิด กายในความปรุงแต่ง กายในจินตนาการ กายที่ตามองเห็น แต่กายที่เรารู้สึกอยู่ในปัจจุบัน นั่นเพื่อเป็นการ ฝึกสติในเบื้องต้นเพื่อเป็นการผ่อนคลาย ร่างกาย และเพื่อทำความคุ้นเคย กับธรรมชาติของกาย ที่ไม่ต้องผ่านความคิดใดๆนั้น ขอให้เราได้สังเกตความ รู้สึก ในกาย เริ่ม ที่ศีรษะ ก็เรานั่ง หลับตาแล้ว พยายามรับรู้รับทราบ ต่อความรู้สึกในศีรษะ เราหายใจเข้าหายใจออก รับรู้อย่างเป็นกลาง คือไม่ยินดีไม่ยินร้าย แต่มี จิตของ ผู้ศึกษา ผู้สนใจดูสนใจรู้ ว่าในขณะนี้ มีความรู้สึกปรากฏ อะไรบ้าง หายใจเข้าหายใจออก จะเป็นความ ร้อนความเย็นความกดดันความผ่อนคลายความ สักแต่ว่ารับรู้ต่อธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่ ในความรู้สึกในใบหน้า หายใจเข้าหายใจออก อัตตา ตัวตน ความยึดมั่นถือมั่น ของเรานี่จะอยู่ที่ ใบหน้า เรียกว่ามีใบหน้าเป็นปัจจัยกันเยอะ แต่เมื่อเราหลับตาแล้ว เราก็ทำความเข้าใจหรือว่ารับรู้ ต่อธรรมชาติคือความรู้สึก ที่ปรากฏอยู่ที่ใบหน้า หายใจเข้าหายใจออก และความรู้สึกที่คอ หายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องนึกภาพใดๆเอาแต่ความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ เป็นที่กำหนดของสติ และความรู้สึกที่ หัวไหล่ หัวไหล่ทั้งสองข้าง ความเครียดชอบสะสมอยู่ตรงนี้ มันเครียดไหม ให้รับรู้รับทราบหายใจเข้าหายใจออก ในความรู้สึกในแขน ตั้งแต่ต้นแขน คอยลงไป ทั้งสองข้าง ข้อศอก ลงไปลงไปถึงข้อมือมือ นิ้วมือ ความรู้สึกในแขน มือนิ้วมือทั้งสองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกที่หน้าอก หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกที่ท้อง หายใจเข้าหายใจออก ไม่ใช่เพ่ง ไม่ใช่กำหนดจดจ่อรับรู้รับทราบอย่างสบายต่อความจริงที่ปรากฏอยู่ ที่ท้อง และความรู้สึกที่หลัง ตั้งแต่ต้นคอ คอยสำรวจดูคอยรับทราบรับรู้ต่อธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ที่หลัง ลงไปลงไปถึงก้นกบ หลังทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก ที่เราสมมติว่าหลังนั่นคืออะไรฮะ คืออะไรอยู่ในความรู้สึกในปัจจุบัน ต่อไปความรู้สึกในก้นหายใจเข้าหายใจออก มีความรู้สึกในขา ทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นขา ลงไป ถึงหัวเข่า น่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า ให้ ให้จิตใจทำงานทำงานอย่างเป็นระเบียบ ด้วยการมีสติกับธรรมชาติของกาย ขาทั้งสองข้างตั้งแต่ต้นขาลงไปถึงเท้านิ้วเท้าหายใจเข้าหายใจออก จากนี้ให้เรา มีสติ กับกาย กายทั้งปวงหมายถึงว่ากายทุกส่วน โดยไม่เลือก ส่วนใดส่วนหนึ่ง และให้รู้สึก กายรู้สึกต่อธรรมชาติ ของกายธรรมชาติคือกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า ถ้าสติเรา ขาดไปเผลอไป ก็ กลับ ตั้งต้นใหม่ ดูความรู้สึกในส่วนต่างๆคือศีรษะ ใบหน้า คอ หัวไหล่ แขนมือนิ้วมือ หน้าอกท้อง หลัง ก้น ขาทั้งสองถึงเท้านิ้วเท้า และเริ่มมีสติอยู่ในปัจจุบันแล้ว หายใจเข้าหายใจออกรับรู้รับทราบต่อ ธรรมชาติคือกายที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ความจำ สิ่งที่เป็นอดีตไปแล้ว ปรากฏอยู่ในใจรู้แล้ว วางไว้ ไม่ต้องไปสู้กับมันไม่ต้องไปรุนแรงกับมัน แต่ไม่ใช่ธุระของเรา ความคิดเรื่องอนาคต จินตนาการต่างๆก็เป็นสักแต่ว่าอาการของจิตเท่านั้นเอง ไม่ใช่ธุระของเราเดี๋ยวนี้ ในการรับรู้รับทราบ ต่อธรรมชาติของกายพร้อมกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนั้น ขอให้สังเกต ความสุข ของจิตใจที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้องจำ ไม่ต้อง ยุ่งเหยิงกับสิ่งต่างๆ กายก็สักแต่ว่ากาย เสียง กระทบหูก็สักแต่ว่าเสียง เป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง หายใจเข้าตื่นรู้ อย่างผ่อนคลาย หายใจออก ตื่นรู้ อย่างผ่อนคลาย ไม่ต้องบังคับ มากเกินไป จะเครียดจะปวดหัว จะแน่นหน้าอก แต่อย่าให้ผ่อนคลายมากเกินไป เดี๋ยวจะหลับไปจะง่วง เดี๋ยวจะหลงอยู่กับ เรื่องราวต่างๆอยู่ในสมอง เมื่อจิตใจเรา รู้สึกพอใจกับงาน พอใจ ที่จะอยู่ในปัจจุบัน กับธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่ ตื่นรู้ ผ่อนคลาย พอสมควรแล้วถึงจะเผลอบ้าง เผลอไม่นานรู้ตัวแล้วก็ปล่อยไม่ยินดี ไม่ยินร้าย แล้วค่อยน้อมจิตไปกำหนด ลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกาย เช่นที่ปลายจมูก หรือที่ริมฝีปากเป็นต้น เราจะกำหนดลมหายใจ ที่จุดใดนั้นไม่สำคัญ แต่ขอให้เป็นที่สบาย ของจิตใจเรา เมื่อเราได้เลือกที่กำหนดลมหายใจ อยู่ภายในโพรงจมูกหรืออยู่ ปลายจมูกหรืออยู่ตรงไหนก็ตาม ตั้งใจว่าจะอยู่ตรงนี้แหละจะไม่ไปไหนแล้ว บอกตัวเองว่า เรื่องอดีตเรื่องอนาคตเอาไว้ก่อนไม่จำเป็นต้องคิดเวลานี้ เรากำลังบริหารจิตใจเรา ให้มีกำลัง ในการที่ จิตใจ จะอยู่กับธรรมชาติคือลมหายใจ นั้น บางครั้งบางคราวมันก็พอใจยินดีมีกำลังมาก แต่ถ้าเพื่อจิตใจ ก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยคุ้นเคย เราใช้คำบริกรรมเช่นพุทโธช่วยกำกับก็ได้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือ เราจะนับลมหายใจ ก็ได้หายใจเข้าหนึ่งออกหนึ่ง เข้าสองออกสอง เข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่ เข้าห้าออกห้า ถ้าไม่เผลอแล้วถึงหาแล้ว ก็เริ่มใหม่ นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ ห้าห้าหกหก แล้วก็ตั้งต้นใหม่ นับหนึ่งถึง เจ็ดหนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงสิบ แต่ถ้าเผลอในระหว่างการนับ ต้องเริ่มใหม่เลยจะนับหนึ่งถึงห้า สิ่งที่ต้องการคือความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านจุดที่เรากำหนดแล้ว การบริกรรม และการนับลมหายใจ เป็นอุบายในเบื้องต้น ให้จิตใจเรายอมอยู่ตรงนั้น แต่ต้องยอมอยู่อย่าง ตื่นรู้ และผ่อนคลายมันจึงจะได้ผล ในเบื้องต้นให้เรา ได้สังเกตธรรมชาติ ของลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช่นความยาวความสั้นความหยาบความละเอียด ความอุ่นความเย็น เป็นต้น เราจะบริกรรมหายใจเข้ารู้ หายใจออกตื่น ก็ได้ ก็เป็นการ เตือนเราอยู่ทุกลมหายใจว่า เราต้องการภาวะจิตอย่างไร ในการภาวนา อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถบังคับ ให้เราคิด บังคับให้เราหลง ถ้าเราไม่ยินดีกับมัน ความหวัง ในความเป็นอิสระของเราอยู่ตรงนี้ ว่าเราสามารถอยู่ เมื่อการชักชวน ของกิเลสต่างๆ อยู่อย่างรู้เท่าทัน อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราใจร้อน แล้วเราจะรู้สึกว่าช้าทำไมไม่ได้สักที เราจะรำคาญ จะท้อแท้ งั้นเราใจเย็น ใจเย็นแต่ขยัน ใจสู้ เราไม่ได้แสวงหาสิ่งใด เรากำลัง ปล่อยวาง ส่วนเกินในสมอง สิ่งไม่จำเป็นอยู่ในจิตใจเรา ไปเหลือแต่รู้ตื่นเบิกบานอยู่ในปัจจุบัน